อัปเดตความเคลื่อนไหวสำคัญของศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 126 ที่จะถ่ายทอดสดไปยัง 195 ประเทศทั่วโลก จากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้ โดยชาโด้ สิงห์มาวิน จอมบู๊ยอดกตัญญูวัย 25 ปี จากตระผู้รั้งอันดับ 3 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท อาสาขัดตาทัพแทน ตะวันฉาย พีเค แสนชัย เจ้าของบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท ที่ต้องถอนชกเพราะบาดเจ็บจากการฝึกซ้อม โดยเตรียมดวลกับ หลิว เมิงหยางคู่ต่อสู้จากจีนในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท ชาโดรีบคว้าส้มใบใหญ่ที่หล่นใส่ตรงหน้า พร้อมรับความท้าทายใหม่ สลับข้ามสายมาบู๊ในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิต ขณะที่ หลิว เมิงหยางหวังกู้ฟอร์มเก่ง หยุดความร้อนแรงของจอมบู๊เจ้าบ้านให้ได้ เพื่อเปิดทางสู่การล่าเข็มขัดบนเวทีระดับโลก ต้องจับตาดูกันว่าใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากัน นับตั้งแต่เป็นนักสู้จาก ONE ลุมพินีที่ได้สัญญา ONE มาครองเป็นรายที่ 24 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ชาโดเปิดตัวบนเวที ONE ใหญ่ในศึก ONE Fight Night 33 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 68 แต่เจ้าตัวเกิดพลาดทำนิ้วจิ้มเข้าตาของโมฮัมเหม็ดยูเนสลาบาจากแอลจีเรียในยกที่ 2 ก่อนทีมแพทย์จะยืนยันว่าไม่สามารถแข่งขันต่อได้ทำให้การแข่งขันดังกล่าวต้องจบลงแบบไม่มีผลการแข่งขันอย่างน่าเสียดาย ล่าสุดในศึก ONE Fight Night 35 เมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ชาโดกลับมาพิสูจน์ฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการใช้ท่าขว้างจักรนาลายเอาชนะ TKO ยก 2 บัมปาร่าคูเยเต้ เจ้าของ ranking อันดับ 2 ของรุ่นเดียวกัน และรับโบนัส 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 1.6 ล้านบาทไปครอง โอกาสนี้ชาโดเครื่องกำลังร้อน แม้เพิ่งลองกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกก็ไม่ปฏิเสธ โดยพร้อมรับมือ หลิว เมิงหยางเพื่อเปิดเส้นทางใหม่ให้ตนเอง ด้าน หลิว เมิงหยางฝากผลงานใน ONE ลุมพินีไปแล้ว 2 ไฟต์เริ่มจากการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์มาซาอากิโนอิริจากญี่ปุ่น ที่ยังไม่ได้เป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลในเวลานั้น ในศึก ONE ลุมพินี 92 เมื่อเดือนธันวาคม 67 ขณะที่ล่าสุดสะดุดพ่ายโมฮัมหมัดเซียซาลานีจากอิหร่าน อย่างสูสีด้วยคะแนนไม่เป็นเอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี 105 เมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา หากพูดถึงแท็กติกที่น่าใช้ในไฟต์นี้ ชาโดต้องใช้แข้งทั้งขวาและซ้ายคอยบล็อกการออกหมัดชุดของหลิว และคุมจังหวะด้วยการบี้ระยะประชิด พยายามใช้เข่าในจังหวะสั้นๆ ให้ได้คะแนน และเดินกดดันไม่ให้หลิวออกมาสบายๆ หลิว เมิงหยางต้องอาศัยความเร็วและการออกหมัดแบบคอมโบ เน้นเจาะเกาะไม่เปิดโอกาสให้ชาโดได้จับหรือตีเข่า ใช้การเตะตัดล่างเพื่อตัดการเดินบี้ของนักมวยไทย ส่วนการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในไฟต์นี้ มองว่าถ้าไฟต์ยืดเยื้อครบยก หลิว เมิงหยางมีโอกาสเก็บแต้มได้มากกว่าด้วยความเร็วและการออกหมัดชุด แต่ต้องรักษาระยะตลอดเวลาไม่ให้ชาโดได้เข้าทำทว่าหากเป็นเกมบุกแลกหนักชาโดได้เปรียบกว่า เพราะพลังแข้งและหมัดที่ทรงอานุภาพกว่า สามารถปิดเกมได้หากเข้าเป้าเต็มๆ โอกาสชนะชาโด 55% ได้เปรียบเรื่องความแกร่งและลูกบี้ หลิวเมิงหยาง 45% ได้เปรียบเรื่องสปีดและกติกาที่เอื้อคิกบ็อกซิ่ง แม้ไฟต์นี้ หลิว เมิงหยาง ต้องเจอมวยไทยแทนอย่างชาโดแต่ไม่สามารถประมาทได้เลย เขาต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาเท่านั้น หากหวังดับความร้อนแรงนักสู้ชาวไทยคนนี้ให้ได้ และถ้าทำสำเร็จ หลิว เมิงหยาง อาจได้โอกาสไต่ขึ้นสู่การชิงบัลลังก์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทต่อไปในอนาคต แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.และชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่ม 20:30 น.เป็นต้นไป